สวัสดีครับผมผมกอล์ฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระรามสองนะครับก็คลิปนี้เรามาพบกันเป็นคลิปแรกนะครับของเย็นวันนี้นะนะครับตัวนี้นะครับจะเป็นล้อของ Toyota Yaris นะครับเป็นตัว ที อาร์ ดี นะครับตัวนี้เป็นล้อ วี สาม นะครับเพราะ V แรกมันจะเป็นขอบสิบหกที่เป็นก้านเยอะๆ วี สอง มันจะเป็นลายแปดก้านหน้าแบนเงาๆนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับจะเป็น วี สาม นะครับล้อตัวนี้ นะครับเป็นล้อแท้มีตา ที อาร์ ดี ชัดเจนเป็นหนึ่งในล้อที่ยอดนิยมของตระกูล ที อาร์ ดี ที่ใส่รถ Toyota สี่รูเลยนะครับด้วยลวดลายของมันนะครับสวยงามนะครับมีตา ที อาร์ ดี ที่ขอบล้อล้อแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อกันนะ นะครับมาดูหลังล้อกันครับตัวนี้เป็นล้อแท้นะครับจะมีตาอะไรให้เราดูบ้างเห็นไหมครับมีตาโตโยต้าอยู่ นะครับล้อแท้นะ นะครับแล้วก็เป็นล้อขอบสิบห้า นะครับกว้างห้านิ้วครึ่ง นะครับกว้างห้านิ้วครึ่งนะออฟเซ็ตอยู่ที่สี่สิบห้า นะครับออฟเซ็ตสี่สิบห้านะ นะครับอ่าสวยงามนะครับล้อตัวนี้น้ำหนักเป็นยังไงก็ ไม่หนักไม่เบา นะครับก็มาตรฐาน นะครับล้อตัวนี้นะครับถ้าถามผมนะถ้าผมมีรถสี่รูโตโยต้าผมก็อยากใส่มันนะผมชอบนะครับมันเป็นลายที่สวย นะครับตอนนี้สินค้าใกล้จะหมดแล้วนะครับเพราะว่าล้อตัวนี้ไม่ได้ผลิตมาขายกับรถอีกแล้วนะครับมีเท่าที่มีเท่านั้น นะครับบางชุดก็สวยบางชุดก็ไม่สวยนะครับตอนนี้มีสวยๆอยู่แล้วเราชุดเดียวนะครับสนใจทักมาได้เลยนะครับหน้าร้านเราเป็นเต็นท์สีขาวแดงนะ นะครับชื่อว่าร้านต้นยางยนต์ ครับตั้งอยู่พระรามสอง บางขุนเทียนครับอยู่เลยซอยเทียนทะเลยี่สิบเอ็ดหรือยี่สิบเอ็ดมาสองร้อยเมตรติดถนนใหญ่ นะครับไม่ต้องเข้าซอยนะถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้ นะครับผมฝากคลิปนี้นะครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้า โอกาสหน้าเรากลับมาพบกันใหม่นะนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ